ตามหาลูกครึ่งที่โรงเรียนนี้กัน คนนี้ปะเนี่ย เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าคะ
ครึ่งบกครึ่งน้ำเลยครับผมได้
<laughs> แสดงว่าภาษาอังกฤษได้ตอบได้ข้อละร้อยเล่นไหมคะ
เล่นค่ะ
ข้อแรกค่ะ What is the synonym of essential? A. Strength B. Necessary C.
อ่า
Surprising
แปลว่าสำคัญอ่า necessary ไหมคะจำเป็น
เอาไปเลยหนึ่งร้อยข้อสองค่ะ She away จุดจุดจุด her husband everything A. Say B. Talk C. Tell
English พูดคุย talk to talk with บอกความคิด tell me about อันนี้อันนี้เป็นทริคนะคะสอง talk
ยังไม่ใช่ค่ะ
ใครรู้ข้อนี้เม้นมาหน่อย
ข้อนี้แก้ grammar ค่ะ เดี๋ยวขอกระดานด้วย
อันนี้มันจะมีpattern ของเขาอยู่ she suggest จาก me to เมื่อกี้จาก me เป็น that แล้วก็เป็น I
สองร้อยค่ะ
ขอบคุณ
มีรางวัลพิเศษให้ด้วยถ้าตอบถูก คำที่ขึ้นต้นด้วย pre ค่ะ เตรียมตัว
Let's go
คำแรกค่ะคำว่าเตรียมตัว
มาค่ะครูอ๋อบอกเมื่อกี้เตรียมตัว
ใช่
อ๋อเหรอ prepare มาแล้ว
คุณภาพสูง
ไปถึงอะไรคะ ของที่มันทำไมคะ พรีเมียมสิคะเป็นคำนี้
ถูกต้องเก่งมาก และครูก็มีของพรีเมียมให้หนูด้วยแมกโนเลียชูไอศกรีม
ขอบคุณค่ะครู อุ้ยมีแบบโน้ตเขียนเล็กๆด้วยนะคะ ปิดโหมด studying พักเติมวันที่ดีกับของอร่อย
เห็นว่าอยู่ม หก เรียนหนักแล้วก็อยากให้พักบ้าง
เด็ก หกเก้า ต้องได้รับการพักผ่อน
รีวิวความว้าว ความอร่อยของชูไอศกรีม ด้านในมี สอง layer ในคำเดียว ไอศกรีมเนื้อแน่น แป้งชูกรุบกรอบสไตล์ฝรั่งเศส มีทั้งหมด สอง รสชาติ รสช็อกโกแลต และรสนมฮอกไกโด ใครยังไม่ได้ลองต้องรีบแล้ว มาเติมเต็มวันที่ดีด้วยชูไอศกรีมกัน
ใครอยากกินไอศครีมอร่อยแบบนี้
หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ